แน่นอน นี่คือคำแปลบทที่ ยี่สิบห้า ของ My Vampire System เป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการครับ บทที่ ยี่สิบห้า ทดสอบเลือด หลังจากชั้นเรียนของวันนั้นสิ้นสุดลง วอร์เดนได้เสนอที่จะช่วยปีเตอร์ฝึกซ้อมอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพรุ่งนี้ทั้งสองคนจะต้องเข้าเรียนในคลาสต่อสู้เดียวกัน นั่นคือคลาสธาตุ เฮ้ นายอยากจะมากับพวกเราไหม ปีเตอร์ถาม ไม่ล่ะ ฉันไม่รบกวนพวกนายดีกว่า ยังไงฉันก็คงช่วยอะไรได้ไม่มากอยู่แล้ว ควินตอบ ปีเตอร์ดีใจที่ดูเหมือนว่ากลุ่มของพวกเขากลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ไม่มีความตึงเครียดระหว่างพวกเขาสามคน และปีเตอร์ก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ทันทีที่ควินจากไป วอร์เดนและปีเตอร์ก็เหลือกันอยู่ในห้อง และนั่นคือตอนที่วอร์เดนถามคำถามกับปีเตอร์ นี่ นายเห็นควินไปไหนมาไหนกับผู้หญิงบ้างหรือเปล่าพักนี้ วอร์เดนถาม พอมาคิดดูแล้ว ฉันเห็นเขาเดินออกมาจากห้องสมุดกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ เป็นคนเดียวกับที่อยู่ในการทดสอบกับพวกเราวันนั้นไง คนที่ใช้ธนูและลูกศรน่ะ หลังจากที่ปีเตอร์ตอบไป ในชั่วเสี้ยววินาที ปีเตอร์รู้สึกเหมือนเห็นสีหน้าของวอร์เดนเปลี่ยนไป แต่เมื่อเขากระพริบตาและมองอีกครั้ง วอร์เดนก็ดูเป็นปกติ บางทีเขาอาจจะไปหาแฟนสาวตัวน้อยๆของตัวเองแล้วก็ได้ วอร์เดนพูดพร้อมกับหัวเราะ แน่นอนว่าควินตัดสินใจที่จะปลีกตัวจากคนทั้งสอง เพราะเขาได้วางแผนที่จะไปพบกับไลลาไว้ล่วงหน้าแล้ว ทั้งสองนัดเจอกันที่ประตูโรงเรียน แต่ก่อนที่พวกเขาจะพบกัน ควินตัดสินใจแวะที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ก่อน แม้ว่าบทเรียนส่วนใหญ่ในโรงเรียนทหารจะเกี่ยวกับการต่อสู้หรือวิธีใช้เทคโนโลยี แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังคงเป็นวิชาหลัก นั่นก็เพราะนักวิทยาศาสตร์คือผู้ที่ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ค้นพบวิธีใช้เทคโนโลยีต่างๆ ทั้งหมดที่พวกเขามีในโลกปัจจุบัน ดังนั้นนักเรียนจึงได้รับการสนับสนุนให้เรียนวิทยาศาสตร์ต่อไปตลอดช่วงเวลาที่รับราชการ ด้วยความหวังว่าพวกเขาจะศึกษาต่อไปในอนาคต ห้องเรียนว่างเปล่าสำหรับวันนี้ และอุปกรณ์สำคัญต่างๆ ก็ถูกล็อกไว้ในห้องเก็บของ แต่ควินไม่ได้มองหาอะไรที่หรูหรานัก สิ่งที่เขาต้องการทั้งหมดคือหลอดทดลองและจุกไม้ก๊อกเล็กหลังจากค้นหาไปทั่วห้องอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็พบที่เก็บหลอดทดลอง เขาหยิบหลอดทดลองไปทั้งหมด ห้า หลอด แม้ว่าที่นั่นมีอยู่มากมาย แต่ถ้าเขาหยิบไปมากเกินไป มันจะน่าสงสัย และควินก็ไม่สามารถพกพาไปเกิน ห้า หลอด โดยไม่กังวลว่ามันจะแตกหรือไม่ ควินยัดหลอดทดลองทั้ง ห้า หลอดลงในกระเป๋าสะพายข้างที่เขาพกมา และห่อมันไว้ในเสื้อเชิ้ตสำรองที่เขาหยิบมาจากห้อง ปัจจุบันควินมีค่าประสบการณ์ทั้งหมด หกสิบทับสองร้อย อี เอ็กซ์ พี จนกว่าจะถึงระดับถัดไป ค่าประสบการณ์ ห้าสิบ แต้มถูกยกมาจากภารกิจล่าสุด และเขาได้รับอีก สิบ อี เอ็กซ์ พี จากภารกิจรายวัน สอง ภารกิจของเขา จนถึงตอนนี้ในแต่ละครั้งที่ระดับเพิ่มขึ้น เขาจะได้รับค่าสถานะเพิ่มเติม หนึ่ง แต้มและ เอช พี ห้า แต้ม แม้ว่าควินจะแข็งแกร่งขึ้นจากสิ่งนี้ แต่มันไม่ใช่วิธีที่เร็วที่สุดสำหรับเขาในการเพิ่มพูนพลัง ควินตระหนักว่าระบบได้เสนอโอกาสให้เขาได้รับค่าสถานะเพิ่มเติมถึง สอง ครั้ง ตราบใดที่เขาดื่มเลือดของเหยื่อ แต่เมื่อเขาดื่มเลือดของไลลา เขาก็ยังคงได้รับค่าสถานะหนึ่งแต้ม นี่คือสิ่งที่ควินต้องการจะทดสอบในวันนี้ เป็นเวลา หกโมงเย็น และดวงอาทิตย์ก็เพิ่งจะเริ่มตกดิน ซึ่งหมายความว่าตอนนี้ควินไม่ได้รับผลกระทบจากดวงอาทิตย์แล้ว ตามแผน ไลลายืนรอเขาอยู่ที่นั่นข้างประตูพร้อมกับคันธนูบนหลังของเธอ นักเรียนที่ใช้อาวุธมักจะพกมันติดตัวไปไหนมาไหนแทบตลอดเวลา มันมีความเป็นไปได้เสมอที่จะมีการโจมตี หรือมีอสูรหลุดรอดออกมาจากประตูมิติ หลังจากที่ทั้งสองพบกัน พวกเขาก็ตัดสินใจเดินไปยังสวนสาธารณะใกล้ๆ ซึ่งอยู่ระหว่างร้านสะดวกซื้อและโรงเรียน จากนั้นพวกเขาก็เดินออกจากเส้นทางเข้าไปในป่า ที่ซึ่งมีที่กำบัง ไม่มีใครกล้าเข้ามาในบริเวณนี้ และยากที่จะมีคนเห็นพวกเขา ควินมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นซากสัตว์เล็กๆ หรือคนธรรมดา พวกเขาก็ไม่ควรอยู่ที่นี่ งั้นเราจะทำกันเลยไหม ไลลาถามยังตื่นเต้น ควินยังคงรู้สึกแปลกใจที่แทนที่เธอจะกลัวสถานการณ์นี้ ไลลากลับดูตื่นเต้น เอาล่ะ หลับตาลง ควินพูด ไลลาหลับตาลงและเตรียมพร้อม เธอยังจำความรู้สึกพึงพอใจจากครั้งก่อนได้ และแทบรอไม่ไหวจะสัมผัสมันอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะรู้สึกประหม่าเล็กน้อย เมื่อนึกถึงริมฝีปากของควินที่จะแตะคอของเธอ แต่ทันใดนั้น ไลลาก็รู้สึกถึงสิ่งแหลมๆแทงที่แขนของเธอ ไลลาลืมตาขึ้น และเห็นเข็มฉีดยาอยู่ตรงนั้น อะไรกัน เธอคงไม่ได้คิดว่าฉันจะกัดเธอจริงๆหรอใช่ไหม แก้มของไลลาก็แดงก่ำขึ้นมาทันที ถ้าไม่ใช่เพราะเข็มในมือของเธอ เธอคงพยายามเตะควินให้กระเด็นไปแล้ว เมื่อกระบอกฉีดยาถูกเติมจนเต็ม ควินก็ฉีดมันลงในหลอดทดลองหลอดหนึ่งที่เขานำมาด้วย ขอเติมอีกหลอดได้ไหม ควินถาม ไลลาไม่ได้พูดอะไรและยื่นแขนออกไป เธอยังคงอับอายเล็กน้อยกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เมื่อควินเติมหลอดทดลองจนครบสองหลอด เขาก็เก็บหลอดที่บรรจุเลือดไว้หลอดหนึ่งลงในกระเป๋าของเขา ขณะที่ถืออีกหลอดไว้ ตรวจสอบ เลือดของไลลา มันโร กรุ๊ปเลือด A plus จากนั้นควินก็มองไปที่ไลลา และใช้ทักษะตรวจสอบของเขาอีกครั้ง ชื่อ ไลลา เผ่าพันธุ์ มนุษย์ ความสามารถไทคิเนติก เอช พี สิบสองทับสิบสอง กรุ๊ปเลือด A plus มันเป็นอย่างที่ควินคิดไว้ เมื่อใช้ทักษะตรวจสอบกับเลือด มันจะแสดงให้เขาเห็นเพียงแค่ว่าเป็นกรุ๊ปเลือดอะไรและเป็นของใคร เช่นเดียวกับตอนที่อยู่ในหอประชุมเท่านั้น แต่ถ้าบุคคลนั้นอยู่ตรงหน้าเขา มันจะเปิดเผยความสามารถ เอช พี และกรุ๊ปเลือดของพวกเขา รอยเลือดบางรอยในหอประชุม เปิดเผยเพียงเครื่องหมายคำถามเท่านั้น สันนิษฐานได้ว่าควินอาจจะเคยเจอคนคนนั้นมาก่อน หรือเคยใช้ทักษะตรวจสอบกับคนคนนั้นแล้วครั้งหนึ่ง ควินมองไปที่หลอดทดลองและกลืนน้ำลาย จากนั้นเขาดึงจุกไม้กอกที่ด้านบนออกและเริ่มสูดดมกลิ่นเลือด นายจะไม่ดื่มมันตรงนี้เลยใช่ไหม ไลลาถาม ทำไมล่ะ ฉันต้องรู้ว่ามันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่า
ฉันไม่รู้สิ มันรู้สึกน่าอายยังไงก็ไม่รู้ อธิบายไม่ถูก ควินไม่สนใจไลล่าและมองไปที่เลือดอีกครั้ง กลิ่นหอมของมันค่อนข้างหวาน ซึ่งแตกต่างจากที่เขาจำได้ก่อนหน้านี้ ทันใดนั้น ควินก็ยกหลอดขึ้น และดื่มเลือดในอึกเดียว ราวกับว่าเขากำลังดื่มเหล้าช็อต ขณะที่เลือดไหลลงคอ เขารู้สึกถึงความรู้สึกอุ่นซ่าไปทั่วร่างกาย เลือดยังมีรสหวานอย่างน่าประหลาดใจ แทนที่จะเป็นรสโลหะ ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงเผ่าพันธุ์ของเขาได้เปลี่ยนต่อมรับรสและประสาทรับกลิ่นของเขาไปด้วย เอช พี ของคุณเต็มแล้ว เลือดจะไม่มีผลใดๆ คุณเคยดื่มเลือดของบุคคลนี้แล้ว จะไม่ได้รับคะแนนสถานะเพิ่มเติม ควินประหลาดใจที่เห็นข้อความที่เขาได้รับ ดูเหมือนว่าเลือดในครั้งที่แล้วจะมีผลในการรักษาต่อร่างกายของเขา เมื่อพิจารณาจากข้อความแล้ว ถ้าควินได้รับบาดเจ็บ เลือดของไลล่าก็จะช่วยให้เขาฟื้นฟู เอช พี ได้ แต่ข้อความที่สองคือสิ่งที่ทำให้เขาสนใจมากกว่า ระบบระบุว่า เพราะเขาเคยดื่มเลือดนี้มาก่อนแล้ว จึงไม่มีการให้ค่าสถานะใด ๆ ซึ่งหมายความว่าตราบใดที่มันเป็นเลือดของคนอื่น ที่เขาไม่เคยดื่มมาก่อน เขาก็จะสามารถได้รับค่าสถานะเพิ่มเติมหนึ่งแต้ม ควินยิ้มรับความคิดนั้น แน่นอนว่านี่เป็นเพียงทฤษฎีของเขา แต่ควินต้องการที่จะทดสอบมันทันที ฉันเดาว่าอะไรก็ตามที่นายอยากจะทดสอบ มันได้ผลสินะ ดูจากรอยยิ้มหน้าขนลุกของนายแล้ว ไลล่ากล่าว ถ้าเพียงแต่มีเลือดของคนอื่นให้ฉันได้ทดสอบเรื่องนี้ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคนสองคนกำลังเดินเข้ามาในป่าจากทางสนามเด็กเล่น ควินและไลล่ารีบหมอบลงและซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ทันที นั่นคือตอนที่พวกเขาเห็นนักเรียนสองคนเริ่มเดินเข้ามาในป่า ตอนนี้ส่งเครดิตของแกมาซะ ไม่อย่างนั้นฉันจะขุดหลุมฝังแกไว้ที่นี่แหละ และจะไม่มีใครหาศพแกเจอเลย เสียงของเด็กผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้น ควินจำเสียงนั้นได้ทันที มันคือไรลีย์ดูเหมือนว่าเขายังไม่เรียนรู้บทเรียนของเขา และยังคงกลับมาใช้วิธีการเดิมๆของเขาอยู่ จากนั้นควินก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋า และหยิบหน้ากากที่เขาซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อออกมา ครั้งที่แล้วเขาปล่อยไรลี่ไป โดยไม่ได้เอาเลือดของเขามาเลย และตอนนี้เขารู้สึกว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองอย่างยิ่ง แต่ครั้งนี้ควินก็ไม่ปล่อยไรลี่ไป